ลิซ่าเขาไปดูบอลนะครับ
ฮะ
กระแสข่าวลือเรื่องความรักของลิซ่าแบล็คพิงค์กลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
เมื่อมีภาพของลิซ่าไปชมการแข่งขันฟุตบอลเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างปารีสแซงแซแมงกับอุ้ยฉันอ่านถูกหรือเปล่า
ดูก็รู้เลยว่าเราไม่ใช่แฟนบอล
ปารีสแซงต์แชร์แมง
ปารีสแซงแชร์แมงกับนิวคาสเซิล
ครับ
เออ
เดี๋ยว
นี่อ่านให้ฉันได้เสร็จฉันอ่านภาษาอังกฤษแล้วเดี๋ยว
ปารีสแซงต์แชร์แมงครับกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับที่สนามปาร์คเดสเปงกรุงปารีสที่
ก็เนี่ยพี่อาร์ตเขาอ่านให้แล้ว
โอ้โหตาราคามาไว้ฉันอ่านสนามปาร์คเดแปรงกรุงปารีสประเทศ
ฝรั่งเศสนะครับ
เออ
ฝรั่งเศสในภาพลิซ่าเนี่ยกำลังนั่งอยู่ข้างๆเพื่อนผู้หญิงถัดไปก็คือนอร์แมนรีดัสนักแสดงจาก
อ่า
ซีรีส์เรื่อง The Walking Dead นะครับแต่ที่
โอ
อ่า
้
ทำให้แฟนๆฮือฮาก็เพราะว่ามีคนตาดีนะครับถ้าคนตาไม่ดีก็คงมองไม่เห็นนะครับ
อ่
อ่า
คนตาดีเห็นว่าเฟรเดริกอาโนนักธุรกิจมหาเศรษฐีที่มีข่าวลือว่ากำลังคบหาดูใจกับน้องลิซ่าโอ้ยเขาเป็นน้องฉันแต่เมื่อไหร่กับนักร้องชื่อดังลิซ่าก็มาชมฟุตบอล
า โอ้ย ถ้าเขาเป็นพี่พชร์อานนท์นี่ก็นะ
ในแมตช์นี้ด้วยอืม
แต่เขานั่งดูคนละฝั่งสนามนะพี่พศ
ใคร
เขาไม่ได้นั่งคู่กันนะเขานั่งดูคนละฝั่งสนาม
อืม เธอรู้ได้เธอไปด้วยเหรอ
อืม
ก็ในข่าวมันเขียนอยู่เนี่ย
เหรอ
อืม
อืม <laughs> นึกว่าเธอไปด้วยถึงได้รู้ดี
ไปอะไรไม่มีค่าตั๋วเครื่องบินหรอกตอนเนี้ย
อืม
อืมนะแล้วอะไรแฟนๆเขายังไง
ก็ ก็คือพอทุกคนเห็นภาพเนี้ยแฟนๆเขาก็อดคิดไม่ได้ว่าทั้งคู่อาจมาด้วยกัน
อือฮึ
แล้วก็ไปคอมแบบว่าคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันว่านี่ไงเขายังไม่เลิกกัน
อืม
ครับ
อย่างที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้แน่ๆเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะหลังจากสี่สาววงแบล็คพิงค์เนี่ยเดินทางไปประเทศอังกฤษนะ
อืม อืม
ครับ
เพื่อรับเครื่องราชจากกษัตริย์ชาลส์ที่สามแห่งราชวงศ์อังกฤษนะคะเพื่อนๆร่วมวงเนี่ยทุกคนนะก็กลับเกาหลีใต้ทันทีแต่ว่ามีลิซ่าคนเดียวที่ยังอยู่ยุโรปต่อนะซึ่งหลายๆคนก็เดาว่าเฮ้ยลิซ่าน่าจะท่องเที่ยวแล้วก็พักผ่อนกับคุณเฟเดริกนี่แหละ
อืม เธอนี่รู้ดีนะ
อืม
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง